รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกับรายการ RACE Society ทุกวันอาทิตย์นะครับช่อง 5 เวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.วันนี้พาเพื่อนๆมาบุกที่ Dyno Test ของ 2 ยางเปอร์เซ็นต์แล้ววันนี้มาพูดคุยกับอาจารย์อ้ำนะครับในเรื่องของการ remap แน่นอนทุกรายการของเรา hardcore ตัวจริง แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์รถซิ่งรถแข่งนะครับซึ่งอยู่ในสนามเท่านั้นวันนี้มาชมกันเลยว่า remap มีข้อดีข้อเสียยังไง และแน่นอนที่สุดนะครับทุกสัปดาห์เราจะพาไปเชิญชิม วันนี้ผมพาไปชิมขนมปังโบราณที่อายุกว่า 50 ปี กับปังสยาม เราอยากรู้จริงๆไหมว่าเขาอยู่ยังไงนะครับทำไมในเซเว่นอีเลฟเว่นถึงมีสินค้าของเขาขายนะครับเดี๋ยวตามชมกันดีกว่าว่า วันนี้ที่ Dyno Jet อันนี้อาจารย์อ้ำกำลังทำอะไรให้เราดูอยู่ เห็นเมื่อก่อนเรามีปัญหาเรื่องการ remap ว่า ทำให้มีโอกาสทำให้กล่อง ECU เสียหายจริงไหม
จริงครับ
จริงด้วยพี่ถามนิดนึง อันนี้คำถามที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้
ครับ
remap แล้วมันเปลืองจริงๆเปล่าหรือว่ามันประหยัดขึ้น
อย่างคันนี้ก็คิดไว้ว่าจะประมาณ200ม้าครับ
พี่ถามนิดนึงบางคนบอกว่า remap เนี่ยมันตายไปแล้วในวงการมันตายไปแล้วตอนนี้มันตายไหมจริงไหมที่เขาบอกว่าในวงการเนี้ย คือคุณคือหนึ่งในเบื้องหลังของวงการนี้ค่อนข้างเยอะ
อย่างก่อนที่ผมจะจูนรถ 1.9 เนี่ยผมก็ซื้อเลย
ซื้อรถมาคันหนึ่ง
ซื้อมาลองเลย
โดนก่อน
ลองก่อนครับ
สดๆเลยนะไม่มีเตรียมกับคันนี้นะครับก็คือ Isuzu Mu X ขึ้นมาอีกนิดนึงครับจาก 185 ขึ้นมาเป็น 188 นะครับ
ลูกค้าอยากได้ซิ่งนิดนึงครับ
แกตเกตและครั้งนี้ผมมากับกีตาร์เอ็นย่านะครับ ปรับเมนูนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เป็นอะคูสติกนะครับเป็นล็อกเป็นฟิวชั่นนะครับ และสิ่งที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือกีตาร์ตัวนี้มันมีกลองด้วย กด วันนี้ผมมาท้าทายกับอีกหนึ่งเมนูที่บอกเลยว่ามีตำนานมากว่า 50 ปี และแน่นอนถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้ถึง 50 ปี วันนี้เรามาท้าพิสูจน์ปังเค้กโบราณที่ปังสยามนี่เลย 8 บาท 8 บาทจริงๆ39 บาท ใครไม่หิวก็ไม่รู้ไป นะครับ ทะลักมาเลย นี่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  นี่คุณเห็นไหมฮะนี่คือเค้กนุ่ม นะครับ
คุณเห็นไหมนี่คือเค้กนุ่มนะครับ
ไม่ต้องพูด แค่นี้พอรู้เรื่องว่านิ่มนวลแค่ไหนวันนี้มาที่นี่ ทั้งกล่องเนี่ย30 กว่าบาท